ฉลามคนนี้จะมีแต่ตาหวาน เรื่องรายวันวาน
แว่นตานี้มันคืออะไร แว่นตาที่มันย่อยสลายมาจากนกฮูกเอ๊ะแอ๊กแอ๊กนกฮูกนี้มันเสียงไม่เหมือนเขากันรวงทงคิงแคก ฉันรวยแต่เธอจน แต่ว่ามันเหมือนกันยังไง ก็ฉันรวยไงแพม เฮ้จ้า
ก็ต้องไม่ด้วยด้วยแต่ต้องไม่เพื่อน มันจะโลกไป
夜の街迷いしけカレーの乱歩どこから来たのよみすぼらしいね。ねえうちにおいで温めてあげるよ。夜の街迷いしけカレーの乱歩どこから来たのよみすぼらしいね。
อยากมองหน้ากัน อยากหยุดวันเวลานี้ อยากมองหน้ากัน อยากหยุดวันเวลานี้ อยากมองหน้ากัน อยากหยุดวันเวลานี้ อยาก มอง
เดี๋ยววันนี้เรามาเล่นเกมวีรกรรมวัยเรียนกันนะ ลุกขึ้นมาสิบนิ้ว ต้องพูดความจริงเท่านั้น โอเคนะ โอเคมา เอานิ้วลงถ้าคุณเคยโดดเรียน เอานิ้วลงถ้าคุณเคยแอบชอบรุ่นพี่ เอานิ้วลงถ้าคุณเคยนั่งหลังห้อง เอานิ้วลงถ้าคุณเคยปลอมลายเซ็นผู้ปกครอง เอานิ้วลงถ้าคุณเคยลอกการบ้านเพื่อน เอานิ้วลงถ้าคุณเคยมาสาย เอานิ้วลงถ้าคุณเคยใส่ชุดผิดวัน เอานิ้วลงถ้าคุณเคยได้เกรดสี่ทุกวิชา เอานิ้วลงถ้าคุณเคยล้อชื่อพ่อแม่เพื่อน เอานิ้วลงถ้าคุณเคยเข้าห้องปกครอง ไม่เคย เหลือสอง เหลือเท่าไหร่กันบ้างคะเมนไว้ด้วย เดี๋ยววันนี้เรามาเล่นเกมวีรกรรมวัยเรียนกันนะคะเอา
ทันจิโร่
วันนี้มาตอบคำถามนะครับว่าพี่โมทำงานอะไรไปดูกัน
Tokyo.
วันนี้มาตอบคำถามนะ
มันแน่นอกอ่ะต้องยกออกอ่ะปล่อยเอาไว้นานไรหัวใจถลอกเต้นกันดิแน่
ที่จริงแต่เธอจะมีคนใหม่ฉันก็ไม่ว่าแต่ขอให้เธอหาให้มันดีกว่าฉันลองกว่าฉันจะหาได้ไหม รวยกว่าฉันจะหาได้ไหม ที่จริงแต่เธอจะมีคนใหม่
เงินหน่อยครับขอเงินหน่อยครับขอเงินหน่อยได้ไหมครับผมยังไม่ได้ครับเลย
นี่คุณ คุณก็มีมือมีเท้าเหมือนกัน ทำไมไม่รู้จักหัดทำงาน
นี่คุณเป็นขอทานก็ไม่ได้ง่ายนะขอทานก็มีศักดิ์ศรีเหมือนกัน
อ่ะ นี่เงิน
อะไรของคุณเนี่ยจะให้หรือไม่ให้
เงินนี้ผมให้คุณยืมนะครับ และผมก็จะให้คุณทุกวัน
ให้ผมยืมเหรอแล้วผมต้องคืนเมื่อไหร่
จนกว่าคุณจะรู้จักคำว่าศักดิ์ศรีมันเป็นยังไง นี่คุณ ดูดีขึ้นนะเนี่ย อ่ะ นี่เงิน
ขอบคุณครับ แต่ไม่เป็นไรละครับ ตอนนี้ผมมีงานและมีเงินเป็นของตัวเองแล้วครับ
ผมดีใจกับคุณด้วยนะ ที่คุณสามารถยืนด้วยลำแข้งของตัวเองได้ และรู้จักคำว่าศักดิ์ศรีจริงๆสักที
คุณครับผมยังไม่ได้คืนเงินคุณเลย ขอเงินหน่อยครับขอเงินหน่อยครับ
น้องอยากสิไปเขาดาวอยากสิไปเขาดาวมือนี้สิเอาให้ได้เลยตี น้องสิพาไปเขาดาวสิพาไปเขาดาวเขาดาวโลดจังเขาดาวบ่ได้ตี น้องอยากสิไปเขาดาวอยากสิไปเขาดาวมือนี้สิเอาให้ได้เลยตี น้องสิพาไปเขาดาวไอสิพาไปเขาดาวเขาดาวโลจังเขาดาวบ่ได้ตี น้องอยากสิ
Lárgate de aquí.
ขวัญวันแรงงานหนูชอบตัวไหนก็กดไปเลยลูกลงน้ำหนักไปเลยให้เป็นของขวัญวันแรงงาน วันที่สองพฤษภาหกสี่หนูชอบตัวไหนอ่าโอเค ให้สองนะทุกคนนะชัดเจนนะโอเค ของขวัญวันแรงงานหนูชอบตัวไหนก็กดไปเลยลูกลงน้ำหนักไปเลยให้เป็นของขวัญวันแรงงาน วันที่สองพฤษภาหกสี่หนูชอบตัวไหนอ่าโอเค ให้สองนะทุกคนนะชัดเจนนะโอเค
There lived a certain man in Russia long ago.
He was big and strong, in his eyes a flaming glow.
Most people look at him with terror and with fear.
But to Moscow chicks, he was such a lovely dear. He could preach the Bible like a preacher. Put on
There lived a certain man in Russia long ago.
He was big and strong, in his eyes a flaming glow.
ฮะ ไม่ตกใจเหรอ ฮะ ไม่ตกใจเหรอ
เอาทุกคำดูถูกเก็บมาเป็นเชื้อไฟผลักดันให้มึงสู้ทางจะไกลแสนไกลอย่าไปฟังคำคนทำตนแพ้พ่ายภาวนาว่าพรุ่งนี้กูจะไปถึงเส้นชัยไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับเอาทุกคำดู
แจ จุบหรือตบ แจม จุบหรือตบ เจจุบหรือตบ จุ๊บหรือตบ ใช่ แกจุ๊บหรือตบ ตบ ตบ ตบไหนอะ ตบดิ ตบตบหน้า พี่นิวจุ๊บหรือตบ ตบแล้วนะจุ๊บหรือตบ จุ๊บ เป้จุ๊บหรือตบ คนสุดท้ายแล้วจุ๊บหรือตบ วันนี้เราโอเคค่ะ
Boom shakalaka laka boom shakalaka laka boom shakalaka laka laka see switch it. Boom. Boom.
君の虜になって。